สวัสดีค่ะ สูตรหวยคุณยายนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ ใครชอบก็ตามเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขึ้นตัวเลขให้เลยนะคะคลิปสั้นๆนะ สูตรหวยคุณยาย แล้วก็นะคะสำหรับใครที่ชอบ2นะคะ ให้ระวัง23 29ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะก็ สูตรหวยคุณยายนะคะ ก็ ขึ้นหน้าจอให้ งวดนี้คุณยายจะเน้นที่23 33 58 01 69 07 89นะคะ เด่นรูดวิ่ง2และ3นะคะ สูตรเดี๋ยวก็จะขึ้นให้นะคะเผื่อใครอยาก เอาไปดูเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมคะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามเนาะสูตรหวยคุณยายนะคะ